โคเขาทำเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ดูรอบๆนี่ค่ะทำแค่นี้ไม่ได้ทำเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ ทำแบบ ตรงไหนที่ข้าวสะเดาค่ะเพื่อนๆต้นสะเดา แถวนี้ก็จะเป็นบริเวณนี่ค่ะ เขาทำได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้เขาจัดการให้เพื่อนๆค่ะ จะได้มีน้ำ ปังข้าวเนาะ รอบๆบริเวณท้องไร่ท้องนา มองขึ้นไปก็มี สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมท้องไร่ท้องนาค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่แมคโครจก เถียงนาน้อย คอยรักจ้า เพื่อนๆจ๋า ขึ้นไปข้างบนก็จะมีบัวนะคะเพื่อนๆช่วงหน้าแล้งก็จะ ประมาณนี้ค่ะ จะมีผักกระเฉดเนาะ ช่วงหน้าแล้งก็ผักกระเฉดก็จะไม่ค่อยมาดูเนาะเพื่อนๆเนาะ เรามาอยู่ที่ทุ่งนาเนาะหลังจากที่ไม่ได้มาดูตั้งนานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ จะมีทางขึ้น เถียงนาน้อย คอยรักจ้า เพื่อนๆจ๋า ขึ้นไปข้างบนก็จะมีสังนานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเขาทำกันเนาะ นี่ค่ะ ดูรอบๆบริเวณนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะแมคโครเขาทำเสร็จ นู่นค่ะ แสงตาเลยเพื่อนๆไกลมากค่ะเพื่อนๆเนาะดูรอบบริเวณนะคะเพื่อนๆจ๋า เห็นแต่ต้นโซเขาจัดการให้เพื่อนๆค่ะ จะได้มีน้ำ ปังข้าวเนาะ รอบๆบริเวณท้องไร่ท้องนา มองขึ้นไปก็มีเพื่อนๆมาดูสระบัว ที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะตะวันกำลังขึ้น ค่ะ ดูสระบัวนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ท้องไร่ท้องนานะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะแมคโครเขาทำเสร็จ อันนั้นก็จะเป็นสระบัวนะคะเพื่อนๆเนาะ สระบัวค่ะ จะเป็นสระบัวจะพักโคเขาทำเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ดูรอบๆนี่ค่ะทำแค่นี้ไม่ได้ทำเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ ทำแบบ ตรงไหนที่ข้าวสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมท้องไร่ท้องนาค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่แมคโครจก เถียงนาน้อย คอยรักจ้า เพื่อนๆจ๋า <laughs> ขึ้นไปข้างบนก็จะมีมาดูเนาะเพื่อนๆเนาะ เรามาอยู่ที่ทุ่งนาเนาะหลังจากที่ไม่ได้มาดูตั้งนานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ จะมีทางขึ้นเพื่อนๆเนาะจะได้มีน้ำ เวลาเราทำนาเนาะ นี่ค่ะดูรอบๆบริเวณ ท้องไร่ท้องนาแบบที่ไม่ไปเลยเพื่อนๆ เพราะว่า นาเราอยู่สุด มีค่ะเพื่อนๆจะยุบเนาะเพราะเป็นหน้าแล้งเนาะ ดอกบัวก็เขาจัดการให้เพื่อนๆค่ะจะได้มีน้ำ ปังข้าวเนาะ รอบๆบริเวณท้องไร่ท้องนา มองขึ้นไปก็มี อันนั้นก็จะเป็นสระบัวนะคะเพื่อนๆเนาะ สระบัวค่ะ จะเป็นสระบัวจะพักให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เลยออกมาดูสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ทำไม่เยอะค่ะเพราะว่าเอาตรงไหนที่น้ำไม่ค่อยอยู่ที่เขินน้ำนะเพื่อนๆนี่ค่ะ สุดนู่นเลยค่ะเพื่อนๆที่นาเนาะไกลมากค่ะเพื่อนๆค่ะ แมคโครเขาจกทำให้เราดีมากเลยค่ะ มีค่ะเพื่อนๆจะยุบเนาะเพราะเป็นหน้าแล้งเนาะ ดอกบัวก็ที่นาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆดูนี่ค่ะยังไม่เคยมาดูเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ลงไปนึงก็ เถียงนาน้อยคอยรักจ้า เพื่อนๆจ๋า <laughs> ขึ้นไปข้างบนก็จะมีเพื่อนนี่เขาจะแบบ ทำทางให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆดูรอบๆบริเวณท้องไร่ท้องนาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มาชมบรรยากาศโอ้เขาจัดการให้เพื่อนๆค่ะจะได้มีน้ำ ปังข้าวเนาะ รอบๆบริเวณท้องไร่ท้องนา มองขึ้นไปก็มีก็กำลังป่งขึ้นใหม่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าแล้งก็ เขาจะยุบแบบนี้ค่ะจะไม่ค่อยมีเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นเถียงไม่งามหรือว่าไม่สวยเนาะ เราก็ให้ แม่บัวนะคะเพื่อนๆช่วงหน้าแล้งก็จะ ประมาณนี้ค่ะ จะมีผักกระเฉดเนาะ ช่วงหน้าแล้งก็ผักกระเฉดก็จะไม่ค่อยก็เลย ให้แมคโครทำจกให้นะเพื่อนๆเนาะ ทำให้ จะได้มีน้ำแบบเวลาเราแบบทำนาเนาะ อันนั้นก็จะเป็นสระบัวนะคะเพื่อนๆเนาะ สระบัวค่ะ จะเป็นสระบัวจะพับไม่งามหรือว่าไม่สวยเนาะ เราก็ให้ แม่โคเขาทำเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะดูรอบๆนี่ค่ะทำแค่นี้ไม่ได้ทำเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ ทำแบบ ตรงไหนที่เข้าสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมท้องไร่ท้องนาค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่แมคโครจก สระน้ำนะเพื่อนๆเนาะ ดูรอบๆค่ะบรรยากาศ ตอนเช้าหรือว่า ตอนบ่ายๆที่เรา นู่นค่ะแสงตาเลยเพื่อนๆไกลมากค่ะเพื่อนๆเนาะดูรอบบริเวณนะคะเพื่อนๆจ๋า เห็นแต่ต้นซาที่รับชมค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆเนาะจะได้มีน้ำ เวลาเราทำนาเนาะ นี่ค่ะดูรอบๆบริเวณ ท้องไร่ท้องนาแบบที่แม่ที่นาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆดูนี่ค่ะยังไม่เคยมาดูเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ลงไปนึงก็นานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเขาทำกันเนาะ นี่ค่ะดูรอบๆบริเวณนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศเพื่อนๆเนาะจะได้มีน้ำ เวลาเราทำนาเนาะ นี่ค่ะดูรอบๆบริเวณ ท้องไร่ท้องนาแบบที่แม่เพื่อนๆมาดูสระบัว เพื่อนๆเนาะจะได้มีน้ำ เวลาเราทำนาเนาะ นี่ค่ะดูรอบๆบริเวณ ท้องไร่ท้องนาแบบที่แม่เพื่อนๆมาดูสระบัว บัวนะคะเพื่อนๆช่วงหน้าแล้งก็จะ ประมาณนี้ค่ะ จะมีผักกระเฉดเนาะ ช่วงหน้าแล้งก็ผักกระเฉดก็จะไม่ค่อยนานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเขาทำกันเนาะ นี่ค่ะดูรอบๆบริเวณนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศโคเขาทำเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะดูรอบๆนี่ค่ะทำแค่นี้ไม่ได้ทำเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ ทำแบบ ตรงไหนที่เข้ามาดูเนาะเพื่อนๆเนาะ เรามาอยู่ที่ทุ่งนาเนาะหลังจากที่ไม่ได้มาดูตั้งนานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ จะมีทางขึ้น นี่ก็จะเป็นต้นไม้เป็นกอไผ่ ดูเพื่อนๆตะวันกำลังขึ้นสวยงามมากค่ะนี่ค่ะ เนาะสวยงามเพื่อนนี่เขาจะแบบ ทำทางให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆดูรอบๆบริเวณท้องไร่ท้องนาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มาชมบรรยากาศเพื่อนๆเนาะจะได้มีน้ำ เวลาเราทำนาเนาะ นี่ค่ะดูรอบๆบริเวณ ท้องไร่ท้องนาแบบที่แม่กะน้ำนะเพื่อนๆเนาะ ดูรอบๆค่ะบรรยากาศ ตอนเช้าหรือว่า ตอนบ่ายๆที่เรา นี่ค่ะ สุดนู่นเลยค่ะเพื่อนๆที่นาเนาะไกลมากค่ะเพื่อนๆค่ะ แมคโครเขาจกทำให้เราดีมากเลยค่ะให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เลยออกมาดูสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ทำไม่เยอะค่ะเพราะว่าเอาตรงไหนที่น้ำไม่ค่อยอยู่ที่เขินน้ำนะเพื่อนๆก็เลย ให้แมคโครทำจกให้นะเพื่อนๆเนาะ ทำให้ จะได้มีน้ำแบบเวลาเราแบบทำนาเนาะมาดูเนาะเพื่อนๆเนาะ เรามาอยู่ที่ทุ่งนาเนาะหลังจากที่ไม่ได้มาดูตั้งนานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ จะมีทางขึ้นไม่งามหรือว่าไม่สวยเนาะ เราก็ให้ แม่โคสะเดาค่ะเพื่อนๆต้นสะเดา แถวนี้ก็จะเป็นบริเวณนี่ค่ะ เขาทำได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆสะเดาค่ะเพื่อนๆต้นสะเดา แถวนี้ก็จะเป็นบริเวณนี่ค่ะ เขาทำได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะแสงตาเลยเพื่อนๆไกลมากค่ะเพื่อนๆเนาะดูรอบบริเวณนะคะเพื่อนๆจ๋า เห็นแต่ต้นสาเพื่อนๆมาดูสระบัว สดบริเวณนี่ค่ะ เขาทำได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆสะเดาค่ะเพื่อนๆต้นสะเดา แถวนี้ก็จะเป็นบริเวณนี่ค่ะ เขาทำได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะแสงตาเลยเพื่อนๆไกลมากค่ะเพื่อนๆเนาะดูรอบบริเวณนะคะเพื่อนๆจ๋า เห็นแต่ต้นเพื่อนๆมาดูสระบัว สด